สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน วันนี้เล็กสิพาเพื่อนๆมาเลาะสวนทุเรียนที่เล็กปลูกไว้เด้อจ้ะเด้อ ปลูกได้ประมาณหนึ่งปี มันก็มีต้นสวยต้นบ่สวยเนาะจ้ะเนาะต้นงามต้นบ่งาม แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ก็พยายามดูแลเอาใจใส่ ยามมื้อเช้าเล็กก็สิมาเปิดน้ำรดน้ำเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกก็ต่อระบบสปริงเกอร์ไว้แล้วพี่น้องจ๋า อันรดเป็นล็อกล็อกละชั่วโมงรดทุกมื้อหน้าแล้ง เล็กก็บ่รู้ว่าเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดเนาะจ้ะเนาะแต่ก็อ่ะอันพืชมันก็ต้องการน้ำ เล็กรดไว้ชั่วโมงหนึ่ง นี่ต้นทุเรียนนี่ปลูกได้ครบหนึ่งปีแล้วจ้ะต้นส่ำนี่ล่ะต้นมันงามเดะนี่ ต้นบ่งามก็มีพี่น้องเล็กก็สิได้ไปซื้อมาเปลี่ยนอยู่จ้ะ ซื้อมาเปลี่ยนมา มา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 สามใหม่ต้นใดมันบ่มันตายต้นใดมันบ่แตกยอดก็เอามาเปลี่ยนใหม่ นี่จ้ะต้นนี้นี่เล็กเพิ่งปลูกใหม่นี่ ปลูกใหม่ประมาณ ได้สองเดือนกว่าๆนี่ล่ะจ้ะต้นนี้ เพราะว่าเล็กปลูกหว่างเล็กขึ้นมาจากสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ นี่ ต้นนี้ปลูกได้สองเดือนกว่าๆ มันแตกยอดดีอยู่เล็กว่ามันเป็นนำ สายพันธุ์ทุเรียนรึใดดอก เป็นนำสายพันธุ์ทุเรียนเป็นนำต้นพันธุ์ทุเรียนบ่แม่นสายพันธุ์เป็นนำต้นพันธุ์ทุเรียนที่ว่าต้นพันธุ์มันดีมันก็ เดินรากดีนะจ๊ะ อันนี้แม่เล็กเพิ่นเอามาสามคือกันต้นนี้ ต้นนี้เพิ่นเอามาสามได้ เพิ่นสามหว่างหน้าฝนหว่างหนึ่งนี่จ้ะ มันได้หกเดือนเจ็ดเดือนนี่มันก็ยังงามอืมต้นนี้ นี่ต้นถัดไปนั่นเล็กก็เอามาสามพร้อมกันจ้ะสองเดือนกว่าๆนี่ต้นนี้ สองเดือนกว่าๆคือกัน เพราะว่าเล็กมาอยู่ไทยได้สามเดือนแล้ว มาเบิ่งแม่มาดูแลแม่นำ เนี่ย มันก็แตกยอดดีอยู่จ้ะ ก็เล็กก็เลยว่าต้นใดมันบ่งามเล็กก็สิไปซื้อมาเปลี่ยนมาหยังให้มัน เสมอกันต้นใดมันบ่แตกยอดก็สิเปลี่ยนออก ก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยส่วนมากสิใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าทุเรียนนี่มันใส่ปุ๋ยเคมีหลายบ่ได้ต้นมันยังน้อยมันต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ฉีดฮอร์โมนไปจั่งซั้น อืม ต้นอายุหนึ่งปีเด้จ้ะต้นมันงามมันก็แตกยอดดีอยู่ แต่ต้นบ่งามก็มีคือกันจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่งดอกต้นบ่งาม มื้อนี้เบิ่งต้นงามๆนี่ไปก่อน สวยอยู่ในนั้นน่ะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าสิได้ผลผลิตนำเพิ่นอยู่ดอกจ้ะ เล็กปลูกไว้อยู่นี่ประมาณ ร้อยต้นบ่ดูถึงบ่บุบ่ได้นับเบิ่งคักก็ประมาณร้อยต้นนี่ล่ะ ร้อยต้น แต่ว่ามันก็เล็กก็ปลูก แม่เพิ่นปลูกอันอิหยังก็บักกล้วยไปนำนี่แถวนี้สวยนี่เล็กปลูกเดือนกุมภา กุมภาปีที่แล้ว อันนี้ยังบ่ฮอดปีดีจ้ะ แต่ว่าแถวนี้นี่งาม แถวนี้งาม อันแถวเมื่อกี้นั่นหลานเป็นคนปลูกได้สามหลายหลาย คือว่ามันเป็นนำคนปลูกพี่น้อง คือว่าเป็นจั่งใดบ่รู้ อันนี้แถวนี้เล็กปลูกงามอีหลีแถวนี้ นี่ระบบน้ำก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ เป็นแถวเป็นแถว เปิดเทื่อละแถว สิปลูกบักกันบัก ปลูกบักกล้วยไว้ให้มันเป็นร่มเงาให้นำทั้งข้างข้าง เพราะว่าอั่นบักกล้วยมันดูดความชุ่มชื้นเพิ่นว่า ก็เลยปลูกไว้ สวยค่ะต้นนี้ ยังบ่ฮอดปีดีปานใด งาม เล็กอยากได้จั่งซี้เบิดซุต้นแต่มันหากบ่อั่น มันหากบ่ทันได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็สวยอยู่ ก็คอยดูแลไป ทุเรียนก็เรียนไปเรื่อยเรื่อยเรียนรู้ไปกับมันล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งบักกล้วยก็ดกดกเดะ พู้นน่ะ พู้นเครือกล้วย เครือบักใหญ่พู้น นี่ฝั่งพี้ นี่ก็เครือบักใหญ่ เพิ่นว่าปลูกกล้วยมันบ่ได้กินง่าย ได้กินอยู่เด้อค่ะ ปีเดียวก็ได้กิน ได้กินบักกล้วยก่อน ปลูกบักทุเรียนบ่ได้กินง่าย เพิ่นว่าได้กินบักกล้วยก่อนอยู่เด้อจ้ะ ปลูกบักกล้วยไปนำป่าทุเรียนก็ได้กินบักกล้วยก่อน บักทุเรียนก็เอาไว้กินทีหลัง ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมเด้อค่ะเด้อ